สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้อากาศดีดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พี่จ่าปทุมราชนะครับเดินทางมาถ่ายงัวแม่ลูกงัวแม่สาวงัวอนาคตพ่อพันธุ์นะครับอยู่คอกงัวน้องนิดคือเก่าครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็แบ่งปันราคาเบาๆคือเก่าน้องนิดเนาะ
ค่ะ
งามตั้ง4ชุดครับไอ้4โตพี่น้องแม่ลูกโคมหนึ่งต่อหน้าพี่น้องครับรัก2 แม่สาว
ค่ะ
9,500 อนาคตพ่อพันธุ์ 9,500 เนาะ
ค่ะ
ราคาถูกๆนะครับราคาน้องนิดเพิ่นส่งฟรีให้
200 โลค่ะ
200 กิโลนะครับพี่น้องบ่ต้องเสียเงิน ค่าส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับพี่น้องเพิ่นสิไปส่งให้นะครับ
ค่ะ
3ชุดครับเบิ่งนำกันแต่ละชุดนะครับพี่น้องพิกัดบ้านนาแต้นะครับตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเบิ่งแม่ลูกโคมใหญ่ก่อนพี่น้องเอ๋ยนะครับใหญ่ครับพี่น้องโคมมีนาเลี้ยงแห้งนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับลูกวัยประมาณ9 เดือนนะครับ
ค่ะ
แม่สมเจ้าผ้ารวยไปแล้วครับแม่สูงอะไรครับนี้ครับ
142 บวกลบค่ะ
142ครับพี่น้องแม่ลูกลูกโตแม่แม่สมแล้วครับตรงนี้เปิดไปจักบาทครับ
27,000 ค่ะ
27,000พี่น้องครับ
ค่ะต่อได้ค่ะ
ต่อได้ นะครับลดได้ส่งฟรีให้200 โลพร้อมพี่น้อง
ค่ะ
โทรมาโหลดครับงามพี่น้องเบิ่งในลูกเพิ่นแดงงามดีแม่เพิ่นสูง142ครับ
ค่ะ
เป็นงอลูก2ยืนเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ ลูกสองยืนค่ะ
27,000ส่งฟรี200 โลนะครับแม่กะสมเรียบร้อยแล้วนะครับสมเจ้าผ้ารวยนะครับไอพี่บรูนนะครับ
ค่ะ
นี่ พอพันนี่ครับวันที่ผสมกับวันที่8 กุมภาพันธ์ 68นะครับพี่น้องอ่ะกำหนดขวากับ13 พฤศจิกายน 68ครับใบหลอดครบนะครับ ตรงนี้เป็นมาเพิ่นขึ้นมาแล้วมันบ่ครับขึ้นมาหลายรอบ
ขึ้นมาหลายรอบแล้วค่ะ เพิ่นเพิ่งจะสมน่ะนะคะ
เพิ่นจะสมอ๋อครับ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่างได้อยู่เรือนนะคะ
ครับผมเอาบ่เป็นหยังนะครับสมให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องลูกไว้ประมาณ9
ค่ะ
เดือนซ้นเข้าให้แล้ว
ค่ะ
ยังกินนมแม่อยู่
กินนมอยู่ค่ะ
ยังกินนมแม่อยู่
<laughs>
อ่ะเพิ่นเลี้ยงลูกดีพี่น้องนะครับให้ลูกกินนมตลอดนะครับอ่ะจมูกดำนะครับบ่ฉีกครับคลิปหูดำมีไส้เชื่องดีครับขาทกกระท้อนประกันจักมือครับตรงนี้ครับ
ประกัน 15 มื้อค่ะ
15 มือเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหน้าเลี้ยงเด้องัว2ตัว นะครับเฉลี่ยเป็นโตพี่น้องเอ้ยก็ถือตัวละลูก13แม่14เอาลูก12แม่15เอาพี่น้องราคานี่ก็ยังต่อรองกันได้เด้อพี่น้องมึงราคางัว
อือฮึ ค่ะ
ลูกงามนะครับลูกแข้งขาใหญ่ดีโอ้โครงสร้างใหญ่ลูกสาวมัน สีแดงพี่น้องงาม นะครับเบิ่งด้านท้ายเพื่อนบ้าครับมันเครื่องดำนะครับทั้งแม่ทั้งลูกครับพวกหางดำทั้งแม่ทั้งลูก สูง142นะครับแม่เพิ่น27งัวใหญ่ครับพี่น้อง ลูกนี่ขั้นไปเลี้ยงได้ดีนี่งามเด้อโครงสร้างเพิ่นใหญ่สีเพิ่นใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับเครื่องดำพวกหางดำนุ่มแม่เป็นสีเต่าครับ
มีติ่งหนึ่งค่ะ
ฟังใดครับ
น่าจะเป็น
ฟังขวา
คันบ่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานี่ล่ะค่ะ
ฟังทำขี่แมงวันเนี่ย <laughs> มันหน่อย
ค่ะ
นะ โอ้ทองไงดีอ่างดีเด้อ คุ้มแหละครับก่อนซื้อเบิ้งราคาถือเบิ้งแม่ลูกกัน27,000ครับ ส่งฟรี200 โลถึงหน้าคอกนะครับนมสีเต่าเอาไปติงฟังซ้ายนะครับ
ค่ะ
ฟังซ้ายทำเม็ดได้คำนะครับติง
ค่ะ
เล็บบลมบนอนครับเบิ้งรายละเอียดได้หลายนะครับขวัญจับจุมองนะครับเป็นว่าลูกสองนะครับ
ค่ะ
แต่มันทองกับตัวที่3ไม่ทองครับ เชื่องเชื่องพี่น้องเป็นบามันลูกผสมทั้งสองตัวนะครับ โคมมันใหญ่โคมใหญ่ นะครับลูกก็งามงามลูกสาวมัน อันนี้เป็นหาขอกมันบ่นะหาขอก
ค่ะห้าข้อค่ะเพิ่นหยอกน้องในคอกค่ะ
หาขอกหาขอกหน่อยนึงนะครับ บ่ได้แพ้ลึกนี่พี่น้อง27เชื่องดี แม่ลูกลูกแม่นะครับมักถึกใจโทรหาน้องนิดได้เด้อพี่น้องราคาต่อรองเลยนะครับตีเป็นโตได้เลยตัวนี้ นะครับโค้งมันใหญ่ดี นะครับตัวน้อยแม่เพิ่นกระท้องครับตัวน้อยลูกเพิ่นอีกบ่โดนกระสมนะครับเป็นโคมแม่ลูกปะจูงยางจังน้อยครับน้องนิดครับยืนโดนแล้วบาดนี่ปะลูกยางให้เบิ่งแหน่ ปะดึงไปเลยเดี๋ยวผมไล่กลให้เบิ่งทายยางครับนี่ครับต่อไปนะครับเบิ่งชุดที่2ครับ ต่อไปครับมาเบิ่งงัว สาวหน่อยกับงัวตัวผู้นะครับพี่น้องเบิ่งจากสาวหน่อยก่อนครับเป็นชุดที่2นะครับแม่สาวน้อยไว้ประมาณ 7-8 เดือนนะครับส้นเข้าให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับสูงอะไรครับนี่ครับ
สูงเมตร20ค่ะ
1.20 เมตรครับน้องนิดเปิดไปจักบาท
9,500ค่ะ
เปิดไป 9,500 ครับพี่น้องครับหลักพัน แม่สาวน้อยเอ้า อยากเข้ากล้องมาละ
<laughs>
<laughs> อันนั้นลูกยังคือแดงดีแท้
เออ
โอ้งามไร
บ่ได้ถามเพิ่นมาค่ะ
โอ้
ลูกใบลูกหลอดอยู่ดอกค่ะ
ครับผมอ่ะเอาตัวสาวน้อยนี่ก่อนสูง120บวกลบครับไว้ประมาณ 7-8 เดือนครับพี่น้องเอา 9,500 นะครับผู้ใดอยากซื้อให้พ่อแม่เลี้ยงให้ลูกเต้าเลี้ยงเล่นครับนี่ราคาหลักพันมาแล้ว นะครับเล็บดีกว่าเท่านี้เป็นบรามันลูกผสมครับหูเพียงปาก ต้นเข้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับค่าทุกกระทอนประกันให้น้องนิดเนาะ
ประกัน15มื้อค่ะ
ราคา 9,500 นี่ส่งฟรีจักกิโล
ส่งฟรี150โลค่ะ
150 โลโอ้ค่าน้ำมันก็สิ500อยู่นี่ไปกลับ <laughs> เอา
<laughs>
นะครับเดี๋ยวน้องนิดมันไปส่งให้ครับพี่น้องครับ มันมีรถรับส่งครับเครื่องดำพ่วงห้างดำทกท้อนประกันให้15 วันนะครับหรืออยากแพ็คไป2ตัวก็ได้ผู้สาวกับผู้บ่าวพอดีตัวละตัวนั้นสมตัวนี้กับพอดีสมพอดี
ค่ะ
เอาว่าท่านตัวนี้สมก่อน
<laughs>
ว่าตัวผู้จะเริ่มสม2 ปีกว่าครับ แม่สาวนี่เดี๋ยวอีกปีนึงก็สมเลย <laughs> ว่าท่าน อ่ะ 9,500 ครับพี่น้องฟังนี่เอาฟังนี่ก่อน นี่ครับเป็นชุดที่2ครับชุดที่2นี่ 9,500นะครับส่งฟรีให้2ไอ้150 โลเด้อ
ค่ะ150โลค่ะ
เป็นชุดที่2ครับแม่สาวน้อย เพิ่นเป็นเชือกแล้วบ่นะ
เออเพิ่นสนเข้าใหม่เด้ค่ะ
อ๋อเพิ่นเข้ามากับนี่ครับ
ได้ประมาณ3-4มื้อนี่ล่ะค่ะ
เนื้อหนังก็ดีตัวนี้
เนื้อหนังดีค่ะกินเก่งพร้อมค่ะ
เครื่องครับเครื่องดำ นะครับเบื้องหลังเพิ่นผมจะให้เบื้องหลัง อ้วนดีเด้อพี่น้องเป็นงัวอ้วนดีเด้
นี่
สำหรับไอ้อายุเพิ่นอายุ7 เดือนก็คือว่าอ้วนเนาะซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
เอา 9,500นะครับราคาคุยกันได้ครับส่งฟรี200 โลครับ ชุดที่3ครับมาเบิงงัว อนาคตพอพันธุ์นะครับสีแดงๆครับพี่น้องครับนี่นะครับไว้ประมาณจักเดือนครับตรงนี้ครับ
7 เดือนกว่าค่ะ
7 เดือนกว่าอยากไปหาแม่สาวตัวเมื่อกี้นี่
ค่ะ
เปิดจักบาทครับตรงนี้ครับ
เปิด9,500ค่ะ
9,500 พี่น้อง 9,500 บาท ส่งฟรี150 โลเนาะ
ค่ะ
สูงเลยครับ
สูงเมตร20ค่ะ
1.20 เมตรนะครับอยากไปหาผู้สาวเสียวันนี้
ค่ะอยากไปหาตัวแม่หน่อยนั่นค่ะ
เพิ่นติดแห้ง <laughs> ติดกัน
ขนูค้างใส่คอกเดียวกันค่ะ
อ๋ออ่ะ 9,500 พี่น้อง น่าจะเป็นลูกหลอดอยู่เนาะ
ค่ะน่าจะเป็นลูกหลอดอยู่ค่ะหนูก็บ่ได้ถามเพิ่นมา
สีแดงเข้มดีครับ จมูกดำสีแดงเข้มครับ วัย7 เดือน นะครับ7 เดือน ส่งฟรี150 โล สีคือโผด
แดงดีค่ะ <chuckles>
เสียเอาไปคุ้นก็ได้ครับไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มปูงก็ได้พี่น้องนี่ครับ เม็ดสีสุดยอดสีแดงเข้ม เบิ่งฟังสายพัน นี่ครับ นี่รอป่ะพี่น้องรอป่ะ สีแดงเข้มครับสูง120บวกลบมันวะครับ
ค่ะ
ไป7 เดือน 9,500 นะครับหรือท่านใดอยากเอาไว้ร่วมกันก็ได้นะครับพี่น้องแม่สาวได้ราคาซ้ำกันครับ เอาจากส่งฟรี150 โลเป็น300 โลผมได้บาทเนี่ย2 ตัว
<chuckles>
<laughs> นี่ครับเล็บดีก็เท่าดีครับทกท้อนประกันให้ครับ สูงเมตร 20อนาคตก็สิใหญ่ครับพี่น้อง ต้นไม้ก็เป็นงัวหมื่นกว่าบาทที่เก่าแหละครับเรียกให้ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
งัวเทิกใหญ่เร็วอยู่แล้ว น้องนิดเนาะ
ค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฟูงอะไรครับสีเมตรสีในการเลย
ค่ะ
หรือไปคุ้นก็ได้ นี่รออยู่ได้หน้าตา นะครับรออยู่ถ้าตัวเป็นตัวแม่เนี่ยหมื่นกว่าบาทครับนี่ครับตัวผู้ก็บ่เป็นหยังให้ใหญ่เร็ว ครับหน้าตาเรารอเลย 9,500 ราคาต่อรองได้ครับคุยกันได้ เอิ้นคนจะไปหาตรงนี้แต่พัน อ้าวชุดที่3ครับ น้องครับผู้สาว
<chuckles> ห้องหาผู้สาว
ทกทอนกับประกันให้15 มื้อเนาะ
ค่ะ
งวดตัวผู้นะครับแม่สาวบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องค่าทกทอนนะครับพี่น้องอ่ะ มือนี้ครบแล้วครับ3ชุดครับแม่ลูกคมหนึ่งนะครับแม่สาวแล้วก็อนาคตประพันธ์อีกหนึ่งตัวครับพิกัดบ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมักถึงใจตัวใดก็โทรหาน้องนิดได้นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับเฟซบุ๊กอนิตยานะครับจะไปจ้าขึ้นให้นะครับโทรมาต่อรองราคากันเด้อพี่น้องไม่ต้องเกรงใจ หรือไปเบิ่งหน้าคอกก็ได้นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับไปจูงยางจังน้อยครับเรียบร้อยละ นะครับตัวผู้มีปัญหาแล้วครับพี่น้องหัวหน่อยบ่ค่อยขาถกดอกเนาะน้องนิดเนาะ
ค่ะงัวน้อยบ่เป็นหยังค่ะ
บ่เป็นหยังดอก สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับน้องนิด จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไปเลยครับลูก ยางเลยสวัสดีครับผม